ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดำน้ำโชคเนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้กะจะมาอธิบายตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ได้อธิบายไปนิดน้อยเนาะค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นวันพระเนาะค่ะมื้ออื่นจะเป็นวันพระเฮาก็จะได้ ทำเนาะค่ะคือเหมือนกับขอองค์ปู่ค่ะขององค์ปู่ว่า เอ่อตัวใดที่ชัดเจน ตัวใดที่เอ่อ เหมือนเหมือนตอนที่เราขอ ขอที่ท่านบอกว่าเอาห้าศูนย์กับเอ่อเก้าหนึ่งตั้งไว้จังเสียเนาะค่ะในในตอนนี้ก็คือเพิ่นบอกว่าให้เอาห้าศูนย์กับเก้าสามตั้งไว้ก่อนเนาะค่ะ เอ่อเมื่อคืนนี่ก็ได้ฝันอยู่เนาะค่ะได้ฝันอยู่เอ่อแม่ครู่ฝันว่าแม่ครู่ได้ไปทำเอ่อ ไปเฮ็ดหน้าแม่ค่ะดำหน้าแล้วก็ได้หลายเนาะค่ะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสองสอบเนาะค่ะเอ่อข้าวเหนียวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ข้าวเหนียวเอ่อ ได้ได้สิบเจ็ดสอบ ในในความฝันของแม่ครู่เนาะค่ะข้าวเหนียวได้สิบเจ็ดสอบแต่ข้าวเจ้าเนาะค่ะข้าวเจ้าได้เอ่อ ห้าสิบเท่าใดนี่ล่ะค่ะแม่ครู่จำบ่ได้แต่จำได้ที่เน้นๆเลยคือว่าเอ่อมันได้ทั้งหมดอะ เจ็ดสิบสองสอบแล้วก็เอ่อ แต่แต่ที่จำได้คือข้าวเหนียวได้ ได้สิบเจ็ดสอบเนาะค่ะแล้วแม่ครู่ก็บอกว่าตั้งแต่สมัยแม่ครู่เฮ็ดหน้าแม่ครู่เอ่อเฮ็ดหน่อยๆแต่ได้หลายๆแต่แม่ครู่ก็ได้ไปดำหน้าเนาะค่ะดำหน้าแล้วก็เอ่อไปซอยเพิ่นเนาะค่ะไปซอยเพิ่นดำหน้าแล้วก็สอนวิธีดำหน้าให้เพิ่นเนาะค่ะแล้วก็เอ่อพากันร่วมตู่เนาะค่ะร่วมตู่กินข้าวนำกันจังซี่เนาะค่ะ แล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะมีผู้หญิงผู้หนึ่งเอิ้นแม่ครู่เนาะค่ะว่า ผู้น่ะไปเมืองดูสัตว์เพิ่นนั่นแห่รถแห่เพิ่นมาแล้วสองคันพุ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะกะคือจ้างรถแห่ที่แม่ครู่เคยจ้างเนาะค่ะที่แม่ครู่เคยจ้างแล้วบัดใดที่เพิ่นกะเอ่อเอารถสองคันนั่นแห่มาเนาะค่ะเอารถน่ะสองคัน แห่มา แต่จะแห่เข้าไปที่ศาลปูขาวเนาะค่ะถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของแม่ครู่จะรู้ว่าศาลปูขาวอยู่ตรงใดเนาะค่ะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะที่ เฮาได้ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะค่ะทั้ง เอฟ ซี เทิงแม่ครูแล้วก็ พี่ๆน้องๆบ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศซอยกันสร้างเนาะค่ะซอยกันสร้างศาลปู่ขาวเนาะค่ะ อยู่ที่ กาฬสินธุ์เนาะค่ะนั่นแหละค่ะคือเขาไปแห่แห่เข้าไปฟ้อนเข้าไปในหันล่ะค่ะ ถ้าแม่ครูจำไม่ผิดเนาะค่ะจำบ่ผิด งวดที่เราไปทำตัวเลขกับ ที่ที่ไปขอกับปู่นะคะงวดสุดท้ายที่เราได้มาเนาะค่ะก็คือเอ่อตัวนี้เลยค่ะก็คือตัวที่ปู่วงกลมให้เลยเนาะค่ะตัวที่วงกลมให้เลยคือในความฝัน ลูกหลานเนาะค่ะนะ ก็อยากให้ปู่ประทานพรเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้เอ่อ ทางวัดเนาะค่ะที่ที่เอ่อมีพี่สาวใจดีเนาะค่ะที่เพิ่นเอ่อ ได้มาเท ได้มาเทพื้นเนาะค่ะเทคอนกรีตให้ กับทางวัดนะคะอยู่ที่โบสถ์เนาะค่ะก็ใส่งบประมาณไปค่อนข้างเยอะอยู่เนาะค่ะ แต่เราไม่สามารถจะฉลองโบสถ์ได้เพราะว่าไม่ผ่านเนาะค่ะบ่ผ่านเฮาบ่สามารถที่จะยื่นฎีกาได้เนาะค่ะบ่ผ่านเอ่อทางเอ่อ กรมพระศาสนาหรือเปล่าอันนี้แม่ครูบ่แน่ใจเนาะค่ะหรือผู้ที่เพิ่นมาตรวจสอบแม่ค่ะว่า เอ่อจะผ่านหรือไม่ผ่านจะสามารถออกฎีกาเอ่อยื่นไปทางว่างใดบ่อีหยังจังเสียเนาะค่ะสำหรับโบสถ์เนาะค่ะเอ่อเพิ่นมาตรวจสอบแล้วมันบ่ผ่านเนาะค่ะมันบ่ผ่าน เอ่อความกว้างยังไม่พอเนาะค่ะความกว้างยังบ่พอยังต้องยื่นไปอีกข้างละสองเมตรเนาะค่ะ เกือบนอนบ่หลับแม่ค่ะคือคือคือนำเนาะค่ะคือนำเอ่อทางวัดคือนำเอ่อพระอาจารย์เนาะค่ะซึ่งตอนนี้โบสถ์มันเสร็จแล้วเนาะค่ะเอ่อโบสถ์เสร็จแล้วแล้วถ้าเกิดเอ่อเฮาบ่รีบฉลอง เฮาเฮาบ่เฮ็ดเนาะค่ะปกติแล้วถ้าเกิดเราทำโบสถ์เสร็จ พระอาจารย์ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนแต่เฮาต้องฉลองก่อนนะคะพอฉลองเสร็จเราต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาที่เดิมจังซี่เนาะค่ะแต่ตอนนี้เฮาบ่สามารถฉลองได้แต่โบสถ์เสร็จแล้วเนาะค่ะ มันกะเอ่อแม่ครูกะคิดเนาะค่ะคิดนำพระอาจารย์เอ่อเจ้าอาวาสเนาะค่ะเพราะว่าโบสถ์เสร็จแล้วมันจะมีเรื่องเล่าอีหยังหลายๆอย่างที่จะมาหาอีกจังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยค่อนข้างซีเรียสเนาะค่ะคือนำนอนบ่หลับเนาะค่ะ ค่ะกะถ้าผู้ใดเนาะค่ะอยากเป็นเจ้าภาพเทพื้นเนาะค่ะเทพื้นข้างละสองเมตรเนาะค่ะกับค่อนข้างยาวอยู่เด้เพราะว่าโบสถ์เอ่อโบสถ์ยาวเนาะค่ะโบสถ์กับกว้างเติบเนาะค่ะ เอ่อซ้ายขวาหน้าหลังข้างละสองเมตรอันนี้แม่ครูก็เพิ่งทราบเนาะค่ะเพิ่งทราบว่าเอ่อเพิ่นมาตรวจสอบแล้วบ่ผ่านก็เลยบ่สามารถที่จะเอ่อ เฮ็ดได้เนาะค่ะบ่บ่สามารถที่จะเอ่อยื่นเข้าไปทางในได้เนาะค่ะว่าเอ่อขอขอฉลองโบสถ์อีหยังสิก็เลยเลยเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะแต่ก็เอ่อแม่ครูก็จะพยายามเนาะค่ะพยายามปรึกษาเนาะค่ะปรึกษากับคนที่เพิ่นเอ่ออยากมาร่วมอยากมาเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเพราะว่าเราอยากเอ่อบำรุงพระศาสนาเนาะค่ะวัดว่าอารามให้มันเอ่อหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะคนที่จะได้เบิ่งก็คือลูกคือหลานเฮาตั้งเอ่ออนาคตข้างหน้าเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้แบบว่าเออคนนี้นะมาสร้างไว้คนนี้นะเอ่อที่ที่เฮาได้กราบได้ไหว้ได้บวช เอ่อได้มีลูกหลานเขามาบวชนี่ก็ผู้นี้เด้อเพิ่นเอ่อมาสร้างมาเฮ็ดให้เฮาเนาะค่ะล่ะเพิ่นก็สิแบบว่าเออตอนแรกมันเอ่อ มันบ่สามารถที่จะ เฮ็ดได้จังซี่เนาะค่ะบ่สามารถที่จะฉลองโบสถ์ได้พอดีเพิ่นมาซอยก็เลยฉลองโบสถ์ได้จังซี่เนาะค่ะ กะมันก็จะมีเรื่องเล่าเอ่อประวัติ ของเฮาให้ลูกหลาน อนาคตข้างหน้าได้เห็นอีกจังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เอ่อมันเป็นจังใดอยู่จังซี่เนาะค่ะกะถ้าผู้ใดมีจิตใจศรัทธาหรือใจบุญที่อยากเฮ็ดตรงนี้ก็เชิญได้เนาะค่ะเนาะให้แม่ครูเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าตัวแม่ครูเองก็ปัจจัยบ่ถึงเนาะค่ะปัจจัยบ่ถึงแต่ก็ขอบุญบารมีขององค์ปู่ดำเฮา ขอให้ลูกหลานเฮ็ดสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นศาลปู่ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่พญานาคสององค์เนาะค่ะหรือว่าโบสถ์ก็ขอให้ผ่านให้สำเร็จเนาะค่ะขอเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้สำเร็จเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะรอบแรกแม่ครูจำบ่ได้ว่ามีตัวไหนมั่งเนาะเลขหลักแต่เลขหลักปู่ให้เขียนเป็นสามศูนย์เก้าหนึ่งเน้นที่สามและเก้า วงไห่อยู่ที่สามศูนย์เก้าหรือเก้าศูนย์สามนะคะ เอ่อสองอยู่ข้างนอกนะคะสองอยู่ข้างนอกแต่แม่ครูยังบ่ทันได้เอ่อเห็นเห็นที่ปูจับ เออแต่ก็แต่ก็เห็นหมดแล้วเนาะ เออเราก็เอาสองวงในนี้เนาะก็คือสามหนึ่งเนาะค่ะถ้าเป็นอย่างเพิ่นปกติแล้วเนาะค่ะปูเพิ่นจะเอ่อว่าจะเอาสามสองเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขหนึ่งมากกว่า เพิ่นก็เลยเอาสองไว้ข้างนอกนะคะถ้าไม่เป็นสามสองหรือสองสามจะเป็นสามหนึ่งทันทีแต่ตัวเลขไม่สวยเพิ่นมาจังสี่เดี๋ยวปูจะมาบอกไหมแล้วก็เจ็ดเก้าปกติเจ็ดเก้าจะอยู่ในวงนะคะจะอยู่ในวงแต่เพิ่นเอาออกมานอกวงแล้วเอาสามไปแทนเนาะค่ะเอาสามไปแทนเอาเจ็ดออกมาไว้ข้างนอกมันก็เลยเป็นเก้าเจ็ดเนาะเลขที่ปูตั้งไว้เนาะค่ะเลขที่ปูตั้งไว้ก็คือ เอ่อ คือสามเก้ากับห้าศูนย์นะคะ สามเก้ากับห้าศูนย์ที่ปู่ตั้งไว้ แต่ปู่บอกว่าเดี๋ยวปู่จะมาบอกอีกที่หนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าความสามเก้านี่ก็คือมันอยู่ในวงอยู่แล้วเนาะค่ะมันอยู่ในวงอยู่แล้วเดี๋ยวตัวที่ปู่ให้เน้นหรือว่าจะเน้นสามเก้าเนาะค่ะแต่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกอีกคู่หนึ่งเนาะค่ะว่าเขาคุยหยังกัน แต่ถ้าปู่ให้อะไรก็ช่างให้เอาเก้าไว้ข้างหน้าเนาะค่ะเอาเก้าไว้ข้างหน้าอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้เนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดปู่ว่าอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นหลักร้อยและก็หลักสิบนะคะ เออเลขอีกตัวหนึ่งที่ปู่ว่าอยู่ข้างหน้าคือเลขศูนย์ เลขศูนย์จะอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะแม่ครูเห็นหลายๆสำนักเนาะค่ะตอนนี้ก็คือ จะบ่ค่อยติดศูนย์กันเนาะแต่ปู่บอกว่ามันไปเที่ยวโดนแล้วมันจะกลับมาแล้วปู่บอกเนาะค่ะวันที่สิบสี่เนาะค่ะวันที่สิบสี่ก็จะเป็นเอ่อ เขาเอิ่นเอ่อ วันข้าวประดับดินบ่คะมื้ออื่นเฮาก็จะไปทำบุญเนาะค่ะไปทำบุญเอ่อเสริมบารมีให้องค์ปู่ให้กับพี่สาวให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านเนาะค่ะให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเนาะค่ะเพื่อจะได้รับโชคจากปู่เนาะค่ะเมื่อปู่ถวายพรเราแล้วเนาะค่ะให้พรเฮาแล้วเนาะค่ะเฮาได้ทรัพย์ได้ปัจจัยกับเพิ่นแล้วเฮาก็เฮ็ดบุญให้เพิ่นเสริมบารมีให้เพิ่นแล้วก็เฮาก็จะได้รับ บารมีจากเพิ่นมาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแม่ครูมื้ออื่นก็จะไปเฮ็ดบุญนะคะจะไปเฮ็ดบุญอาจจะทำกับข้าวเยอะหน่อยจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักสักประมาณบ่าย บ่ายสองโมงสามโมงก็จะเริ่มออกไปซื้อกับข้าวกันเนาะค่ะแต่ว่าตอนถ้าจบคลิปนี้แม่ครูก็คงจะไปเอ่อ ดูงานที่วัดก่อนนะคะว่าเพิ่นปือปูพื้นน่ะปูกระเบื้องอ่ะให้แม่ครูเอ่อถือใจบ่เพราะว่าแม่ครูจะไม่ชอบกระเบื้องที่ที่แบบว่ามียาแนวหลายๆเห็นไหมคะแม่ครูต้องการคิดที่สุดจังเสียเนาะค่ะถ้าเกิดยาแนวเนาะกระเบื้องมันห่างกันจังซี่เฮาก็สิเห็นยาแนวเวลาเฮากวาดเฮาถูมันจะพื้นมันจะดำเนาะค่ะอันนั้นแม่ครูจะบ่ค่อยมักเนาะแม่ครูจะมักสนิทสนิท เก่งค่ะ เก่งเรื่องเอ่อเรื่องเอ่อเกี่ยวกับสร้างเนี่ยแม่ครูจะเจงจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อพ่อของแม่ครูเพิ่นเป็นสร้างเนาะค่ะแล้วเพิ่นบ่มีลูกแม่ยิ่งเอ้ยบ่มีลูกผู้ชายสอนแต่แม่ยิ่งเนาะค่ะแม่ครูก็เลยจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับช่างนี้ค่อนข้างเยอะถ้าบางที่ก็เฮ็ดเอาเองจังซี่เนาะค่ะ ค่ะก็จังใดก็ฝากแน่เด้อค่ะเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะสำหรับผู้ที่อยากมาเทพื้นเนาะค่ะเอ่อถ้า มีคนทำเนาะค่ะถ้ามีคนทำแม่ครูก็คงจะขอความช่วยเหลือจากคณะกรรมการหมู่บ้านหรือ ทางผู้ใหญ่บ้านทาง เอ่อไทบ้านเนาะค่ะมาซอยกันเทค่ะเฮามีงบประมาณแล้วมาซอยกันเทเฮาจะได้ฉลองโบสถ์ไวๆจังซี่เนาะค่ะเฮาจะได้ยื่นเข้าไปให้มันเสร็จเร็วๆเนาะค่ะจังใดแม่ครูก็ขอฝากผู้ที่เอ่อมีแรงทรัพย์เนาะค่ะเอ่อที่จะมาเฮ็ดตรงนี้เนี่ยเด้อค่ะเพราะว่าตัวแม่ครูเองตอนนี้ก็หนักแล้วค่ะคือสร้างหลายอันแล้วเนาะสร้างสร้างอยู่ในวัดนี่ก็ค่อนข้างเยอะเนาะค่ะแม่ครูก็เลยปัจจัยก็บ่ค่อยถึงเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนหรือว่าพี่ๆเอ่อเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศที่มีกำลังเนาะค่ะฝากในเด้อเป็นสะพานบุญให้ค่ะขอบคุณค่ะเอ่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพราะว่าเออมันใกล้สิโค้งสุดท้ายยิ่งโค้งสุดท้ายแม่ครูจะมักฝันเนาะค่ะมักฝันหลายๆอย่างที่แบบว่าถ้าอันไหนที่ปู่พูดแล้วเราไม่เข้าใจเพิ่นก็จะมาบอกในความฝันแม่ครูมักมักความฝันมากกว่าเนาะค่ะเพราะว่าหนึ่งเข้าใจง่ายสองเอ่อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้เฮาฮู้เลยว่ามันเป็นตัวใดคือจังหวัดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าใครจะขอพรกูคือน้ำหนึ่งแก้วกับเงินเก้าบาทเราตีได้เลยก็คือสิบเก้า เก้าหนึ่งเนาะนี่แหละค่ะแม่ครูก็เลยอยากให้ทุกคนเนาะค่ะเอ่อติดตามไว้นะคะช่วงโค้งสุดท้ายนี่ก็คือนี่แหละตั้งแต่มื้อนี้เป็นเป็นเป็นต้นไปเนาะค่ะค่ะคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ